ที่แม่
ซูซูแม
พานี่แม่
่
มามานา
ได้ได้ได้
นา นี่ผลิตภัณฑ์ของโคโดโมะ
ครับ
แม่ซื้ออันนี้มาให้หนูเหรอหนูเห็นว่าตั้งอยู่ข้างนอกเนี่ย
ไหน
อันนี้นายชิโกะนะ
หรอ
อันนี้กันจิโร่เป็นพี่ชาย
ไหน นี
พี่การ
่ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ อันนี้คือน้ำยาบ้วนปาก
กันจิโร่อีกแล้วซ้ำหนึ่งอันนี้ชินบุ
โอเคปั้นมีคนแอบอยู่ข้างหลัง
ว้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
ของพ่อหมดเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่เสาหลักไง
ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออะไร
เนี่ย
ไม่รู้ดิ
อ่ะแล้วของปั้นทำไงปั้นไม่มี
มันขโมยไปแล้ว
มีเด็กๆคนไหนเป็นสาวกดาบพิฆาตอสูรแบบน้องกำปั้นบ้างคะยกมือเลยค่ะ วันนี้แม่ปามีโปรโมชั่นของโคโดโมคิสมาแนะนำนะคะ จากห้างสรรพสินค้าที่ร่วมรายการนะคะ ทั้ง Big C Lotus Max Value The Mall Foodland ค่ะ เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์โคโดโมคิสของลูกนะคะ ทั้งยาสีฟัน แปรงสีฟัน ครีมอาบน้ำ แล้วก็น้ำยาบ้วนปากนะคะ ครบ 239 บาทค่ะ โปรโมชั่นนี้นะคะ รวมถึงสินค้าที่เป็น 1 แถม 1 ด้วยนะคะ เมื่อเราซื้อสินค้าครบ 239 บาทนะคะ สามารถเลือกผ้าขนหนูนะคะ ดาบพิฆาตอสูรได้นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 ลายค่ะ แฟนคลับตัวจริงของดาบพิฆาตอสูรไม่ควรพลาดนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 25 ตุลาคมนี้ค่ะ